มงคลที่ 21 ไม่ประมาทในธรรม ไม่ประมาทในธรรมหมายความว่า ไม่ประมาทในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทุกข้อล้วนแล้วแต่เป็นคำบอกเหตุทั้งสิ้น คือ บอกว่าจะทำอย่างนี้แล้วจะเกิดผลอย่างนั้น คนที่ประมาทในเหตุมีอยู่3พวก 1. พวกไม่ทำเหตุแต่จะเอาผล 2. พวกทำเหตุเสียแต่จะเอาผลดี 3. พวกทำเหตุน้อยแต่จะเอาผลมาก เหตุสำคัญที่ไม่ควรประมาท 1. ในการเลิกละกายทุจริต ประพฤติกายสุจริต 2. ในการเลิกละวจีทุจริต ประพฤติวจีสุจริต 3. ในการเลิกละมโนทุจริต ประพฤติมโนสุจริต 4. ในการเลิกละมิจฉาทิฏฐิตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ปัจจัยแห่งความประมาท 1. ความเกียจคร้าน ไม่เอาใจใส่ตรวจตราให้รอบคอบ 2. ความประพฤติเสียหาย ทำไม่ถูกต้องก่อให้เกิดความเสียหาย 3. ประพฤติย่อหย่อน กระทำไม่เต็มที่ ทำให้งานที่รับผิดชอบผิดพลาดได้ง่าย และไม่สำเร็จสมบูรณ์ตามที่กำหนดไว้ สิ่งที่ไม่ควรประมาท 1. ไม่ประมาทในเวลา พึงระลึกเสมอว่า มันคืนล่วงไป เรากำลังทำอะไรอยู่ 2. ไม่ประมาทในชีวิต ความตายเป็นธรรมดาของทุกสิ่งที่มีชีวิต 3. ไม่ประมาทในการงาน เราต้องทำงานที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุด 4. ไม่ประมาทในเรื่องการศึกษา เพราะการศึกษาทำให้ชีวิตก้าวหน้า 5. ไม่ประมาทในเรื่องการปฏิบัติธรรม สิ่งที่ไม่มีผู้ค้ำประกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ใครๆซึ่งเป็นผู้รับประกันทำสี่อย่างได้ ไม่มี จะเป็นสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหม หรือใครๆก็ตามในโลก ทำสี่อย่างเป็นไฉนคือ 1. ใครๆซึ่งเป็นผู้รับประกันว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา อย่าแก่ ดังนี้ไม่มีเลย จะเป็นสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหม หรือใครๆก็ตามในโลก 2. ใครๆซึ่งจะเป็นผู้รับประกันว่า สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา อย่าเจ็บไข้ ดังนี้ไม่มีเลย จะเป็นสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดา หรือมารหรือพรหม หรือใครๆก็ตามในโลก 3. ใครๆซึ่งจะเป็นผู้รับประกันว่า สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา อย่าตายดังนี้ไม่มีเลย จะเป็นสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหม หรือใครๆก็ตามในโลก 4. ใครๆซึ่งจะเป็นผู้รับประกันว่า บาปกรรมเหล่าใดอันประกอบด้วยสังกิเลสทำให้มีภพใหม่ เป็นไปกับความเร่าร้อน มีความทุกข์เป็นวิบาก อำนวยให้มีชาติชรามรณะต่อไป วิบากของกรรมเหล่านั้นอย่าเกิดขึ้น ดังนี้ไม่มีเลย จะเป็นสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหม หรือใครๆก็ตามในโลก ภิกษุทั้งหลาย ใครๆซึ่งจะเป็นผู้รับประกันธรรมสี่อย่างนี้แล ไม่มี จะเป็นสมณะหรือพราหมณ์หรือเทวดาหรือมารหรือพรหม หรือใครๆก็ตามในโลก บันเทิงบุญ นางสุมาณาเทวี เป็นลูกสาวคนสุดท้องในบรรดาลูกสาว3 คน ของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี แห่งเมืองสาวัตถี อนาถปิณฑิกะเศรษฐีนั้น จะต้องนิมนต์ภิกษุสงฆ์มาฉันที่บ้านเป็นประจำทุกวัน เช่นเดียวกับนางวิสาขามหาอุบาสิกา ที่จะต้องนิมนต์พระภิกษุมาฉันที่บ้านด้วยเป็นประจำทุกๆวัน นางวิสาขามหาอุบาสิกานี้ ได้ให้ลูกสาวของบุตรชาย เป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลพระภิกษุสงฆ์แทน เพราะเห็นว่าตนนั้นชราแล้ว กำลังเริ่มจะถดถอย จึงหาคนมาสืบทอดต่อ ฝ่ายอนาถปิณฑิกาเศรษฐี เมื่อเห็นนางวิสาขานั้นมีตัวแทนแล้ว ตนจึงแต่งลูกสาวคนโต ให้รับภาระในเรื่องนี้แทนเช่นกัน มหาสุภัทธาลูกสาวคนโตนั้น ปฏิบัติกิจที่พ่อสั่งได้ไม่นาน ก็แต่งงานออกเรือนไปอยู่กับสามี อนาถปิณฑิกาเศรษฐีจึงแต่งตั้งลูกสาวคนรอง ให้รับหน้าที่ต่อจากพี่สาวคนโต จุลสุภัทธาลูกสาวคนรองนั้น ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเยี่ยมไม่ต่างจากพี่สาวเลย ต่อมานางก็มีหนุ่มมารักมาชอบ และไม่นานนัก ก็ได้แต่งงานอยู่กินกับชายหนุ่มนั้น แยกเรือนไปอีก เมื่อถึงตอนนี้เศรษฐี เหลือแต่สุมนาเทวีลูกสาวคนเล็ก เศรษฐีจึงให้นางช่วยแบ่งภาระรับหน้าที่ต่อจากพี่สาวคนรอง สุมนาเทวีนั้น ยินดีทำอย่างที่สุด นางปฏิบัติได้ดีกว่าพี่ๆมาก จนเศรษฐีไว้วางใจ ใครต่างก็ให้ความเคารพนาง ต่อมาเมื่อนางฟังธรรม นางก็บรรลุสกทาคามิผล ซึ่งพ่อและพี่ๆนั้น บรรลุแค่ชั้นโสดาบัน แต่แล้วนางเกิดป่วยเป็นอะไรก็ไม่ทราบ กระสับกระส่ายนอนไม่หลับ กินข้าวไม่ลง มีความปรารถนาอยากจะเห็นพ่อมาก จึงให้คนใช้ไปตาม เศรษฐีเมื่อมาถึงก็ถามลูกด้วยความห่วงใยว่า เจ้าเพ้อไปหรือลูก แต่สิ่งที่เศรษฐีได้ยิน แทบจะทำให้เศรษฐีล้มทั้งยืน เมื่อลูกสาวตอบว่า ไม่ได้เพ้อหลอกน้องชาย ไม่ว่าเศรษฐีจะถามอย่างไร สุมนาเทวีก็เรียกเศรษฐีว่าน้องชายตลอด จนกระทั่งสิ้นใจ เศรษฐีนั้นแม้จะเป็นพระโสดาบัน แต่ก็ไม่สามารถกลั้นความเสียอกเสียใจถึงเรื่องนี้ได้ จึงร้องไห้คร่ำครวญไปเฝ้าพระพุทธองค์ กราบทูลให้ทรงทราบถึงเรื่องนี้ พระพุทธองค์จึงทรงอธิบายให้ทรงทราบว่า ที่นางกล่าวอย่างนั้น เป็นเพราะนางบรรลุสกทาคามิผล สูงกว่าพระโสดาบัน ในฐานะนี้ นางจึงเรียกเศรษฐีว่าน้องชาย และนางนั้นขณะนี้เกิดในชั้นดุสิตภพแล้ว ลูกสาวของข้าพระองค์ แม้อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข แม้จากโลกนี้ไปแล้ว นางก็ไปเกิดอย่างที่ที่มีความสุขอีกหรือพระเจ้าข้า เศรษฐีทูลถามด้วยความสงสัย พระพุทธองค์ตรัสว่า อย่างนั้นท่านเศรษฐี ธรรมดาผู้ไม่ประมาท ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม เป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้และโลกหน้า และตรัสพระคาถาว่า คนทำบุญย่อมเพลิดเพลินทั้งในโลกนี้ ตายไปแล้วเขาก็ยังเพลิดเพลิน เขาย่อมเพลิดเพลินทั้งสองโลก เมื่อเขาเห็นบุญที่ทำไว้ ย่อมเพลิดเพลินและรื่นเริงยิ่งขึ้น